ครับสวัสดีครับผมภาคภูมิภูมินะครับนายอำเภอหล่มสักนะครับวันนี้ได้ลงพื้นที่ในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักนะครับพร้อมด้วยท่านสาธารณสุขอำเภอหล่มสักท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสักหลงท่านผู้ใหญ่บ้านท่านพี่น้องอสม ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสักหลงนะครับแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอชาวตำบลสักหลงนะครับลงพื้นที่มาในวันนี้นะครับก็วันนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของ ในการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ ครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดีนะครับซึ่งเราได้มีการบูรณาการภาคีเครือข่ายกันนะครับลงดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในทุกพื้นที่เลยของอำเภอหล่มสักของเรานะครับวันนี้เราลงพื้นที่มาในส่วนของตำบลสักหลงคุณตาสวัยนะครับซึ่งท่านได้ป่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยในเรื่องของเป็นผู้พิการด้วยเป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับก็เราได้บูรณาการภาคีเครือข่ายกันลงมาช่วยเหลือกันนะครับทุกภาคีเครือข่ายเลยไม่ว่าจะเป็นทาง กิ่งกาชาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับเรามาร่วมบูรณาการกันเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความ มั่นคงนะครับให้มีความมั่งคั่งนะครับตามตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาลนะครับรวมถึงเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านกิจคงเมืองท่านผู้ว่าการจังหวัด Phetchabun นะครับในเรื่องของ Phetchabun พอเพียงนะครับในเรื่องของสุขภาพในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็มาร่วมกันเยี่ยมให้กำลังใจดูแลพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหล่มสักนะครับให้เพื่อให้ ทุกท่านทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีความ มีชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีครับผมนายธรรมนุแดงทองดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสักหลง วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดีนะครับ ซึ่งในบทบาทของทางอบต.สักหลงเนี่ยก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือทางผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยในเรื่องของการดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัยโดยเราใช้งบประมาณของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด Phetchabun นะครับแล้วก็เราก็ได้ทางอบต.เองก็ได้ช่วยเหลือเงินสงเคราะห์แล้วก็ทางชุมชนครับก็ได้ ช่วยเหลือในเรื่องของร่วมแรงร่วมใจร่วมกันที่จะสนับสนุนกิจกรรมหรือว่าทำให้บ้านของเขาเนี่ยมี มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับหลังจากที่เราได้เข้าไป ที่ผ่านมาเราได้ดูแลปรับปรุงบ้านไปแล้วนะครับและก่อนที่จะมานี่เราก็ได้ช่วยเหลือเขาปรับปรุงสภาพบ้านพื้นที่บ้านอีกนิดนะอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าบางครั้งแล้วตัวพื้นบ้านของเขาเนี่ยก็ขรุขระก็ทำให้ไม่สะดวกในการ เดินอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยทางอบต.และทางชุมชนครับก็ได้ช่วยกันที่จะไปเทพื้นให้เขาได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นครับ
ครับสวัสดีครับผมสมัยยุปัญญาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านบางรูตำบลสักหลงนะครับ ครับก็ตามที่บ้านนางสมพานคำอัดนะครับที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากพมจ.
มาส่งเสริมในเรื่องของอาชีพ ก็ตอนนี้ก็เขาก็ได้เรียนรู้นะครับ ได้เรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการที่จะขยายพืชไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อที่จะสร้างอาชีพ ให้กับครอบครัวนะครับ เพื่อจะได้มีสินค้าออกไปจำหน่ายนะครับที่ตลาดนัดชุมชน หรือว่าท่านใดที่ได้รู้จักว่ามีสินค้าไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ในการที่ของบ้านของนางสมภารคำอาจนี้ได้ขยายพันธุ์ไว้ ก็มาซื้อที่บ้านนะครับ ก็เป็นอาชีพนะครับ ในการที่จะสร้างอาชีพให้กับครอบครัวของตนเองครับ
ก็สุดท้ายนะครับเราก็มีเป้าหมายสูงสุดนะครับก็ในเรื่องของการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ครอบครัวมีความมั่นคงนะครับมีความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับอย่างยั่งยืนลดความเหลื่อมล้ำและก็ในสุดท้ายแล้วชาวอำเภอหล่มสักของเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ